สวัสดีครับผม ขอต้อนรับพี่น้ำท่านเข้าสู่ Fishing Moshi V สอง Channel ที่มีกูอย่างที่ช่องรักบะหมี่นะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับรถไถคูโบต้ารุ่น อาร์ ที เก้าสิบ นะซึ่งแน่นอนครับผมสปอนเซอร์เพิ่งมาได้จ่ายผมแล้วนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยครับอยู่เตื้องนึง แต่ตอนนี้นะขับไปจ้างละในคลิปวันนี้เนี่ยครับก็จะมาตกปลากันนะบ่อเหมาบ่อตอนนี้นี่ก็อยู่ค่อนข้างจะไกลจากบ้านผมเลยที่วันนี้เนี่ยก็ได้มากับน้องเอสปลาจีนอ่ะ สวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยผมกับเอสปลาจีนก็จะมาลองเบ็ดปลากันหน้าที่บ่อเหมาตอนนี้นะครับบ่อเหมาตอนนี้เนี่ยมีชื่อว่าบ่อตกปลาตาจู อยู่หน้าที่บ้านปางควายตำบลปงตำอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับหมายตอนนี้เนี่ยก็มาเป็นเตื้อแรกเดี๋ยวผมจะพานานะเนี่ยไปดูบรรยากาศดูรอบๆของที่นี่นะครับผมผมขอบอกได้เลยว่า เป็นบรรยากาศของท้องทุ่งท้องนาตอนนี้นะครับผมกำลังอยู่ณที่หน้าต้นไผ่ไม้หวานไอ้ไอ้เปิ้นบอกมาไหวอันนะผมเองกับหูจักจื่อนะนะท่านใดหูจักว่ามันคือไผ่ชนิดใดคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะลักษณะต้นไผ่นะลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นลักษณะของทางบ่อนะครับตอนนี้เนี่ยมีนักตกปลานะครับผมนะนะไอ้ไอ้ปีปีเปิ้นเนี่ยมาประมาณหกท่านนะครับ ตอนนี้เปิ้นมาลงเบ็ดกันตั้งแต่เช้าแล้วนะวันนี้เรามาขวายนะฮะ นะเดี๋ยวผมจะปานะนะไปดูใกล้ๆกันนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็เดินทางมานะฮะที่นี่ก็มีที่จอดรถได้กว้างขวางครับแล้วนะ ตรงนี้มีซุ้มไก่ตัวนะ มีไก่เล็กไก่น้อยอยู่แถวนี้ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นห้องอย่างเนี้ยกระด้งเหรอ เมื่อก่อนปีเปิ้นบอกว่าเปิ้นเคยเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงควายนะครับผมอยู่ในบริเวณโซนนี้เนาะ ซึ่งเนี่ยเป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้นะครับ ในเมืองนี่บ่มีทางที่จะหาอย่างนี้ได้เลยนะ ปาจีนนำไปปาจีนนำไป ไป ตอนนี้เรา เดินกันมาทักทายกันก่อนครับผม ไปละไปละไปละนี่ฮะนะนะ ทางเข้าทางอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเรียบครับผมที่นั่งนี่เรียบนะบ่จำเป็นต้องต่อขาเก้าอี้อย่างนักครับ นี่เราเดินทางมาตรงนี้นะวันนี้เนี่ยผมเขาเองก็จะนั่งใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวผมขอลงจุดผมก่อนนะ นี่ครับผมนี่คือจุดที่ผมอยู่นะครับผมอยู่ณจุดตรงนี้ นี่คือเก้าอี้ไทยประดิษฐ์ที่ผมแปลงคนเดียวนะวันนี้ผมจะเล่นเป็นระยะ สามจุดศูนย์ นะครับไอ้ไอ้มันบอกว่าให้เล่นใกล้ๆควายก่อนเนาะ ส่วนการเล่นนี่ก็จะเล่นเป็น balance ครับผมแต่ผมบอกว่าผมจะได้ตัวก็นะนี่ไอ้กุ้งที่เป็นมาแต่เจ้าเนี่ยไอ้กุ้งครับ แต่กี่ตัวแล้วพี่ เจ็ด จูก้า อ่า และข้างไอ้กุ้งก็จะเป็นน้องเอสปลาจีนอ่ะอยู่ด้านปูนครับเอสเล่ไประยะเอส
สองเจ็ดครับ
สองเจ็ดนะครับผมแล้วตะปูนก็มีไอ้ไอ้เป็นอยู่ท่านท่านหนึ่งนะครับมีท่านหนึ่งแล้วก็มีคุณแม่กับคุณป้าอยู่ตรงนี้ครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาของเราละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลองเบ็ดปลากันเลยสำหรับหมายบ่อตกปลาตาจูนเป็นไปตามดังคอนเซปต์ของช่อง บี สอง เรามาลองหู มาดูฮือหันมาลองกอยพ่อฮือมันหมดวัน แล้วก็ปลากันไปป่ามฮือทั่วหน้าครับผม
เออ อ่ะครับไป
ให้ ไป
ปลากลับไปปาล์มครับผม
จิ้มกินแล้วมากิน
เอ๊ะนี่เป๋าตลอดอะ
มามามาลองลองลอง
นับใหม่วะพี่นับใหม่บอก
น้ำใหม่บอ เจ็ดให้เปิ้ลมานับแล้ว
โอ้ไม่เอาผมละเออไม่เอาผมละอ่ะ โอ้ยายขนาดถึงโลหมดอ่ะ
นี่ครับนะ
เออมาแย่นะแย่นะโอ้ปักลงมือเลย
สายป่าครับผม
เดี๋ยวให้กุ้งขอชัดๆหน่อยเอามาให้หน่อยโอเค โอ้โทษตัวเป็นโลก็นะ
ครับ
อ๋อ ของเฮาละเอ็ดว่าได
มีอาการเริ่มมีอาการครับ
เริ่มมีเริ่มมี
หก
เออ
หก เก้าเก้า
หาได้เบียร์ละบาท
หกหกเจ็ดเป้าก็ยังงามเหลือแต่ตอนอยู่นะเนาะ
หาได้เบียร์แล้วเว้ย
แตกแล้วครับนั่นนะ ปลานิลไส้งามๆตัวแรกของเรา นะ ปลาตานี่ค่อนข้างจะใหญ่ครับนะนะไซส์ไหนก็บอกฮู้นะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยไอ้กุ้งนะครับผมเป็นคนตั้งชุดเบสให้ผมเพราะว่าผมตั้ง balance บอกไข่จางนะครับ แล้วก็ส่วนเทคนิคการใจเหยื่อใจอย่างในไอ้เปิ้ลก็บอกว่าจีผงลงไปนะครับผมลองไปอยู่สักสองชั่วโมงไปครับผมแตกละตัวแรกมัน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  มันปะน้องห้องปะปี้จะรู้ดีห้องมาตุปี้น้องก็สร้างไปไหนเนี่ย
บ่อใหญ่บ่อใหญ่อยู่เนาะ ฮะ
ตอนนี้เรานั่งมาสองชั่วโมงแล้วครับ อาการก็ผมมีเตอร์เดียวไอ้น้อยมีเตอร์เดียว ตั้งแต่มาครับผมมีใครขึ้นสักคนเลย
มาถึงป่าใช่ไหมที่บ่าขึ้นนะ
แม่นครับ เอาเรื่องอยู่ครับวันนี้ <laughs>
มันแปะ
เหงอสวยงามครับ สวยงาม ผมนั่งข้างท่านเตะอ่ะน้องมาผมหน่อยกา
ณตอนนี้นะครับผมผมอยู่กับทางเจ้าของบ่อแล้วนะครับผมนี่คือพี่เป็นเจ้าของบ่อนะครับผมพี่ชื่ออย่างครับ
พี่จุติกเจ้าสวัสดีค่ะ
อ่า พี่ติ๊กนะครับผมสวัสดีครับอ่าพี่ติ๊กครับผมบ่อตกปลาตาจูนี่นะครับมีค่าบริการเท่าใดครับ
การละร้อยเจ้า ทั้งวันลงเบ็ดเจ็ดโมงเจ้าจนถึงหกโมงวันแรง
อืมแล้วก็ในเรื่องของเหยื่อสดเหรอครับ
อ๋อนี่ขอห้ามเหยื่อสดนะเจ้าอ่าบ่มีเหยื่อสดใจแต่อาหารอย่างเดียวเจ้า
อืม โอเคครับผมแล้วเรื่องตะขอเบ็ดเหรอครับ
ขอไปขอขอเป็นขอเดียวหน้าตั้งเนาะ
อ๋อได้ครับผม
ค่ะเขาบ่สงวนป่า ได้ตาใดเอาออกไปทั้งหมดเลย
อ๋อแล้วปลาส่วนใหญ่ที่มีในบ่อนี่จะเป็นปลาอย่างครับผม
โอ้มันเลี้ยงมาเมินแล้วเนาะป่านินนี่เขาลงกันกุติดอยู่แล้วนะคะ มีปลายี่สก มีปลาตะเพียน มีแผวปลาเพี้ยปลาอย่างเพาะมีแผวตะภาพน้ำพุ
อืมที่หาว่ามีนะนะเปิ้ลเคยได้กันเนาะครับเนาะ
<laughs> ได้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 
อ๋ออันนี้ก็เป็นกติกานะครับผมแล้วก็รายละเอียดโดยเล็กๆน้อยๆของตังบ่อนะครับผมถ้าเกิดนะนะท่านใดเนี่ยอยากจะมาลองเบสป่าดูตันนี่นะครับผมมีเข้าคืนตัวนะได้ข่าวว่า
มีไนท์เจ้ามีไนท์มีไนท์
มีไนท์ไนท์เมื่อคืนนี้เปิ้ลคิดอย่างไรครับ
มาตั้งแต่เมื่อแรงได้เลยนะคะค่ะห้าสิบบาททั้งคืน
ทั้งคืน
ทั้งคืน
ห้าสิบบาทครับผมอันนี้
มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมค่ะ
น่าลุ้น อาหารเครื่องดื่มนี่มีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่างค่ะ
มีห้องน้ำตัวนะครับผมสำหรับที่หมาที่นี่นะซึ่งอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมที่ปีเป็นหมานะสำหรับคนที่เพิ่นอยากจะมาเนี่ยก็สามารถติดต่อได้จาก
เจ้า
Facebook
Facebook ได้เลยค่ะตลอด
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอบตอบก็มาหำกอง
อ่ะเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียด
<laughs>
Facebook นะครับผมกับเบอร์โทรของปีเปิ้นฮือนะ
ค่ะ เจ้า
ถ้าเกิดว่านะท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าอยากจะมาลองเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปในถามใน Facebook แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรมาหาปีเปิ้นได้เลยนะครับผมสำหรับบ่อตกปลาตาจูนะฮะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้า
ในก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านนะครับ
ขอบคุณเจนักเจ้า
ครับผม
เบ็ดเบ็ดไหล
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบ็ดไปแล้วพี่เบ็ดไปแล้วไงดีเนี่ย ไปแล้วครับไหลแล้ว
มันต้องโดนการของผมของผมเอ้โดนการปล่อยเซฟรวดไปถึงปูนอ่ะ
ไปแล้วครับณช่วงตอนนี้ครับผมเบสของอ่าพี่ติ๊กเปิ้ลเนาะ เปิ้ลเอาจอมละไว้บ่ได้ ครับเดี๋ยวนี้เปิ้ลก็โดนป่าลากลงน้ำ
จะได้ป่าแล้ว
อันนี้ได้ถ้าจะเติมป่านี่มีซื้อละ ได้อยู่พี่ได้อยู่ มันจะมาถึงหน้าเราแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายละ ตายแล้ว
ป่ามีหันอยู่ก่อนครับ
เรียบร้อย
อ๋อป่าไปแล้ว โอเคกู้คืนได้สำเร็จครับ
อันนี้ให้ว่า งูอุ้ยงู
เอาเผาเผาเผาต้มยำ
สิงอ่ะ
ทึกสิงทึกจองอะ
เอาแม่งเหรอ
ฮะ
เอาเมื่อกี้อ่ะ
พวกไฟเนี่ยมันปะให้มันมาโดดลงคลองอะ
ลำบากผมมันเนาะ
ได้ซีได้สักทีอ่ะ
คือเฮาซื้อรถกันนี่ยังไม่จบเตือไง
ไปเงี้ยอันกามันแบบนี้
บันทึกด้วยเอสอาจจะไปฉากนี้ บันทึกด้วย
ปล่อยแค่
เอ้ยเอ้ยว่าไงว่าไง ปลาจะกินของผมอยู่แล้วอ่ะ
เปล่าครับตอนนี้เปล่า
เฮ้ย ปลาจะกินของผมอยู่แล้วย่างปลาตื่นนะมั้ง
เมีย
น้ำตวงแล้วครับผม ตัวที่สามนะครับ
ไม่ป่านะครับ
ในช่วง ช่วงแมลง
<laughs> รู้ได้ไม่ได้ป่า
อู้ได้หมดอืมอู้ได้หมดครับนะนะเนี่ยนะ บอกผมอะ อีเลยอีเลย สุดท้ายเอ้ยแต่แตกได้อยู่นะตามตามวิธีแกก็ผมก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยมันเข้ามงแกเพราะว่าแกมาแต่เจ้าละแต่เฮาอะมาขวายครับเพราะว่าเฮามัวหลงทางครับหนทางที่จะเข้ามาตอนเนี้ย มันก็เลยเมินหน่อยแต่ตอนเนี้ย
กระจอกครับเออ
เอ อเอาเอาครับแต่อย่างน้อยนะพี่น้องเล็กของเฮาก็
กระจอกได้ป่าครับ
มันยังมาถึงเวลาครับผม เดี๋ยวก่อน ผมเอาไซส์ดันโลมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะเอาพ่อคุณเงียบปิ้งเลย
ดูเอาแล้ว ดูเอาแล้วโอ
อืม้
ยยังวะ เออ เอาเอา เออเออ
ตายวะเงี้ยป่ะ
โอเคโอเคยัง
โอ้พุดหลุด จะแบบนี้ละ เราจะแบบนี้เออ
ปะเพี้ยปะเพี้ย
มันแบบจะแบบนี้ละ
ปลาบึกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปลาวาน
ปากกระโห้
เออปลาวาน
อู้
ปลาวาน
เย็ดแม่เนี่ยว่ะ เฮ้ย แฮ่นี่
ปลาวาน เดี๋ยวพอนะถ้าโดนแต่นะอย่างฮักหวานก็บอก บะบะหันไปบายพาดอะ นวลจันทร์นะฮะหนึ่งโนเซฟอะขนาดว่าสี่ห้าเวทแค่สองให้ดูได้
โลเละ
อะไรแล้ว แล้ว
เละ
มาแล้ว
แต่อะไรเนี่ย
เอาเล่นกันได้ละ
โอ้
เออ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 เบ็ดพานเนี่ยมึงพานเนี่ย โอ้
มันปุ้งอ่ะ
เออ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  เอาล่ะ
เออเบสเอ็นะเบสออนเนี่ย
เออ ไปแล้ว
อืมกี่โมงไอ้พุ่งแตกหมดบอกอย่ามาสอบอย่ามาสอบใจแง่ว
อืม
ไอ้กระจอก เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออบอกว่าตอนที่มันผ่อน
เฮ้ย แตกแล้วครับผมปลาตัวแรก มาช่วงแรงครับผม สี่โมงกว่าครับแตกแล้ว <laughs> มามามา หนึ่งหนึ่ง
บบอกอะว่าเข้ากล้องอ่ะ เข้ากล้อง
เฮ้ย เรากินข้าวอยู่นี่นะ ขึ้นมาให้น้อยขึ้นมา เนาะเนี่ยเนาะอันนี้นะความเป็นจริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายนะ แต่ผมไป โอ้โห ไปแล้วเว้ย เรื่องเอ๊ะเรื่องนะ
มาพังโม่งแหวน เออเอ็ด
อะไรเอสอะไรต้องปล่อยเซฟเบอร์นั้นปานินเหรอ
เออเออ
ปลาอะไรปลาอะไร
ขอบคุณครับ
อ๋อเกี่ยวมันกองมาลูก มาดันแต่ดันว่า
อืมมาตัวแล้วครับผม นี่ ปลานิล ไซส์งามๆไฟเบอร์ครับผมตัวนี้ วันนี้กองกองมามันเลยแห้งหน่อยครับตัวที่สองครับมาแล้ว มันมันมัน
โอ้ตัวมันใหญ่นี่ว่าว่าซอกแต่ละตัวได้เลย
และแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ถือว่าบันเทิงครับผมได้คนตัวสองตัวนี่ครับผม นะครับ
อ้าวไม่รู้หรอกคุณ สำหรับบ่อตาจูตะนี่นะครับอ่ะเราจะต้องมาทำทริปกันต่อแน่นอน
ล้างแค้นครับผมล้างแค้น
เพราะว่าตะนี่เนี่ยคือ
เพราะผมได้สองตัวน่าได้ตัวครับ
เป็นโลอ่าเข้าใจครับผมวันนี้น้องเอสเป็นเดอะแบกนะน้องเอสได้สองตัว
<laughs>
ผมได้ตัวเดียวนะครับ
ไอ้กุ้งได้สิบเลยอ่ะ
ไอ้กุ้งนี่ได้ซิปเลยเพราะว่าแกมาแต่เจ้าละวันนี้เอามาขวายเขากันเลย
นะครับ
สู้กันอยู่จนถึงมันมืดมันค่ำอย่างอี้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปิกบ้านกันแล้วนะครับมีโอกาสเราก็มากันใหม่ก่อนที่จากกันไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีทริปอ่า on tour เนาะอ่ามีทริป
ครับออนทัวร์
on tour นะครับอ่าแล้วก็ไปลงที่ช่องหลักนะนะท่านใดที่อยากจะฮู้อ่าว่าช่องหลักเนี่ยเราจะไปกันหน้าที่ไหนนะครับผมรอติดตามได้ใน
มีลุ้นครับ สิ้น
Fishing Moshi ช่องหลักได้เลย
สิ้น สิ้นปีนี้มีลุ้น
สิ้นปีนี้มีรู้แน่นอนครับผมในที่วันนี้นะผมกับน้องเอสนะครับก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทำไมพบกันใหม่ในที่ต่อไปนะครับในที่นี้ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม
แล้วพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย